สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกตามเคยนะครับสำหรับแฟนช่องทุกท่านนะครับ ก็ใกล้วันเข้ามาอีกแล้ว วันนี้เราก็นำเสนอนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอตัวเรื่องราวนะครับ ของคุณยายวาดนะครับ คุณยายวาดแกชื่อว่าคุณยายวาดแกเป็นคนขายกับข้าวนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่กับพี่อีนะครับ ตอนนี้ก็นอนเต็นท์นอนอะไรกันอยู่อย่างนี้นะวันนี้ไปซื้อกับข้าวมา คุณยายแกใจดีมากนะครับนี่ ถุงละยี่สิบบาท ตอนแรกบอกว่าจะซื้อสามถุงสามถุงหกสิบบาทไปมาแกก็ ช่วยซื้อทุกร้านนะครับ ช่วยซื้อทุกร้าน ถุงละยี่สิบบาท ถุงละสิบห้าบาทนะครับ ก็ <laughs> กินก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือไม่หมดนะครับ ร้านหนึ่งก็ช่วยซื้อมา นี่แกงอะไรมานี่ แกบอกว่าแกเป็นคนชอบซื้อเลขนะครับ แกบอกเป็นคนชอบซื้อเลข แล้วก็มีแตงโมนะครับ ไปซื้อมามีแตงโม วันนี้กินข้าวกับแตงโม ท่านผู้ชมทางบ้านกินข้าวกับตัวไหน กินกับอะไรนะครับ พูดพูดแต่เรื่องเลขก็เลยถามว่ากินตัวไหนเลยทีนี้ มีน้ำพริก มี แกใจดีนะครับ แกเป็นคนที่ใจดีมากนะครับ ซื้อในแถมอย่างเดียวเลยนะครับ แกฝันนะครับ แกฝัน แกบอกว่า แกเป็นคนที่ชอบซื้อเลข และแกไม่ชอบซื้อเลขหลายตัว ไม่ชอบซื้อเลขหลายตัว แกจะอัดตัวเดียวเลยนะครับ บอกซื้อซื้อตัวเดียว และก็ชอบตัวเดียวด้วย สำหรับงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับ แกก็ฝัน ฝันได้นะครับ ฝันได้ เจ็ดหนึ่ง แกซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ว่ามันออก หนึ่ง หกหกหนึ่งนะครับ อายุของท่านนะครับหกสิบสี่เสียดายที่ผมไปเจอท่านช้าไปนะครับ คุณยายวาด สำหรับวันนี้นะครับ โอ้ยแมง สำหรับวันนี้นะ วันนี้ผมก็จะ ให้ท่านผู้ชมบางบางคนบอกว่า เอ้ย เรื่องมากลีลาเลวตะเลวดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ ทักทายกันหน่อยนะครับ พูดคุยกันมาถึงปุ๊บก็จะใส่ตัวเลขปั๊บเลยมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับ ก็อู้แมงแมงแมงกัดนะครับ แมงแมงแมงมัน ก็เลย เดินทางไปตลาดมา เดินทางไปตลาดมา ท่านมาท่านฝันดี และท่านก็เน้นย้ำนะครับว่า ตัวเดียวหลักเดียว เน้นๆนะครับ ตัวเดียวหลักเดียวเน้นๆนะผมบอกไว้ก่อนนะ ผมเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางวันนี้ก็อากาศเย็นนะครับ ก็ก่อไฟผิงนะครับก่อไฟผิงนิดนึงทั้งเย็นไม่รู้ตอนนี้ก็ สำหรับที่นอนผมก็อยู่ด้านนู้นนะครับคอนโดมิเนียมผมนะครับ นอนเต็นท์เหมือนเดิมสำหรับคืนนี้ การเดินทางของเราก็ยังคงมีต่อไปนะครับ เรื่องราวทุกเรื่องราวที่จะนำมาเสนอนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยกันไว้ในโอกาสนี้นะครับ ตัวเดียวเลขเดียวหลักเดียวจัดเน้นๆคุณยายวาดนะครับ เป็นตัวไหนนะครับ แกชอบตัวไหนนะครับ ไปชมจากปากของท่านเองนะครับ ว่าท่านชอบ หลักไหน ผมย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับตัวเลขสำคัญสำคัญนะครับ ผมจะมีการตามให้ทุกที่ตามให้ทุกจุดนะครับ จุดนี้ที่สำคัญนะครับ ที่ตัวเลขเข้านะครับ ไม่ต้องห่วงตามให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ แต่วันนี้เราไปฟังจากปาก คุณยายวาดนะครับว่า เน้นๆจัดเน้นๆตัวเดียว และก็ชอบตัวเดียว รักเดียวใจเดียวตัวเดียวเท่านั้น ผมว่าผมจะไปลุ้นกับท่านอยู่เพราะว่าท่านเป็นคนแบบว่ารักเดียวใจเดียวนะครับ ผมก็รักเดียวใจเดียวนะครับ ใจเดียวแต่หลายรักหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ หลักเดียวตัวเดียว ไปฟังกันนะครับว่าชอบหลักไหนของแกแกว่า ชอบหลักนี้นะครับ และก็จะซื้อหลักนี้ตัวเดียว ไม่ซื้อเลขคนอื่น ซื้อของตัวเอง เดี๋ยวเราไปชมฟังจากปากของท่านเลยนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศด้วยกัน ครับ
ยายมันก็ฝันแม่นอยู่แต่ว่ายายก็เอาแตะเลขตัวเดียวตัวเดียว ฝันว่าหันนั่นซื้อเจ็ดหนึ่งมันออกหกหนึ่งฝันว่าตาไปหน้ายายสี
เราเอาแต่ อ๋อ
เออยายสีพันบ่ได้คิดว่าเป็นหกเนาะยายสีนี่มันมันเป็นสี่
ครับ
หก ทุกหมกเลข
เจ็ด งวดนี้ผมจะไปซื้อนี่ละมือแรงนี่ละนี่
แล้ว เอาคือติหะ
เออ
โอ้ย อันเอียงวะ
ตัวไหนตัวไหนคันคันมากมากตัวไหนงวดนี้
สุรินทร์โตอยู่บ้านใด
เอาตัว อยู่ชุมพลครับ
ชุมพลเพราะว่าหลานอยู่ไอ้ศรีสะเกษ
อืม อืมคันมักมักหลักใดงวดนี้คิดว่าหลักใดมันสิมาอีก
งวดนี้บ่
ครับ
โอ้ยคิดว่าไอ้หลักสามแล้ว เจ็ด งวดวังหันน่ะพญานาคอะเจ้าของ ไปไหว้พญานาคสิกินอีหยังเขาเอาให้ ก็มีผู้ชายห้ามบ่ให้กิน
อ๋อ
มีผู้ชายห้ามบ่ให้กิน
ครับ
แต่มักหลักสามเด้อ
มักหลักสามยายอายุเท่าใด
อืม ยายอายุหกสี่
โอ้ยเสียดายผมมาถามซ่าเนาะ
อืม
รอบนี้มักหลักสาม
ยายยายอายุหกสี่ละบานนี้ก็ฝันว่าแต่มีคนมากอดมาหอมหลานชายื
อ ม
แต่งวดนี้มักหลักหลักสามสามแปด
สามแปด สามแปดแม่นบ่
อืม
อืมคุณยายมักสามแปด
มักสามแปดแต่ว่าไอ้งวดว่างหันเขาแม่นโตมาบ่อาอายุยายน่ะก็หกสี่
อ๋อ
บ้านนี่ก็เห็นพญานาค พญานาคก็อยู่หน้ายายศรี
ครับ
นั่นล่ะก็เลย
ยายสีกับสี่เนาะ
อืมอืมแต่ว่า
งวดนี้มักสามแปด
เออ แต่ว่ายายซื้อเลขตัวเดียว
อ๋อคันสิซื้อก็สิซื้อตัวเดียวสามแปดงวดนี้
ตัวเดียว สามแปด
ตัวเดียวเลยเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อ
อืม เพราะว่าเจ็ดหนึ่งก็ซื้อเจ็ดหนึ่งโตเดียวว่าได้ซื้อ
ครับ
ยายมักซื้อแบบนั้น
อ๋อมักซื้อแบบนั้นมักก็คือมักซื้อตัวเดียวเลย
มักมักซื้อคู่เดียวคู่เดียวจั่งซี้แหมบ่ซื้อหลายคู่เด้
ยาย อ๋อ ครับ ยายมักสามแปดตัวเดียวงวด
ยายมักสามแปด
วันนี้ได้อครับคุณยายเป็นขายกับเขาวอยู่แล้วพอดีมาช่วยอุดหนุนคุณยายนะครับคุณยาย
อืมอืม
คุณยายท่านบ่อ๋อคุณ
ยายวาด ยายวาดอยู่ไอ้ตลาดบ้านหนองผือ
บ้านน้องผือเนาะ โอ้ยขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อคุณยายให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม มาอีกนะเด้อ
ครับเดี๋ยวจะมาซอย
ขั้นสีเขียวนี่ละมาเทียบพานแล่นพานเขียวก้อนก็ซื้ออยู่
ครับสีเขียวเนี่ยจำง่ายมีคันเดียวในประเทศครับจำจำบ่ยากนะครับ
หมายเลขเท่าไหร่
ฮะ
หมายเลขเท่าไหร่
สามสี่ห้าสอง
สามสี่ห้าสองนั่นล่ะ หกโตนำ
ครับครับท้องผมนี่ผมตามมาตลอดเลยครับ
สามสี่ห้าสอง
ครับแต่ว่า
มาอีกนะเด้อบ้าน
ครับ
บ้านเลขที่ยะวานนั่นพ่อใหญ่ล้อม บ้านเลขที่เจ็ดหนึ่งเอาเป็นหยังเหรอ
บ้านเลขที่เจ็ดสี่
เจ็ดหนึ่งลูกเจ็ดหนึ่ง
อ๋อเจ็ดหนึ่ง
ฝันเนี่ยพญานาคก็เลยซื้อเจ็ดหนึ่ง
อ๋อแต่ว่างวดนี่มักสามแปด
แต่ว่านี่ต้มขาหมูบัดกะโลนลงต้มขาหมูบัดกะโลนลงโอ้ยบ่มันหกหนึ่งซะบ่ยายกับวันนี้เนาะ
โอ้ก็เลยเสียดายเลยบ่ถึงนะเพิ่นบ่บางหนึ่ง
โอ้ตัวอยู่สุรินทร์บ่ลูก
ครับ
อืม ยายกะยายมักเลขอยู่แต่ว่า แต่ว่ายายซื้อแค่คู่เดียวคู่เดียวยายบ่ซื้อหลายตัว
เอาตัวเดียวคือแข็งๆเลยเนาะคันถือก็ถือเลยเนาะ
สามแปด
สามแปดครับโอ้ยขอบคุณคุณยายหลายๆครับขอให้สุขภาพคุณยายแข็งแรงเนาะครับคุณยายวาดนะครับ
คุณยายวาดนามสกุลออนพิมพ์ออกทุกมุกบ่
บอกว่า อ๋อ ครับ
<laughs> มาอีกนะเด้อลูก
ครับนะคุณยายเดี๋ยวผมสิมาเหมาหมดเลยแหละครับถ้าได้ได้รางวัลไงผมสิกลับมาหาเลยนะผมมาแท้ครับบ่ต้องย้านครับ
เออมามา แม่นแม่นมามามา ไม่ยายวาดขายอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ขาหมูเป็นประจำ
โอ้ขาหมูเป็นประจำแม่นบ่
อันนี้แถมไปได้นั่นขาหมูนั่น
โอ้แถมอีกแม่นเนาะ
พิเศษเด้
แม่นบ่
ซื้อร้อยหนึ่งยายวาดพิเศษให้ไปถุงหนึ่งนั่น
คุณยายเป็นคนเป็นตาใจดีเนาะ
จากเบิ่งเอา
อ๋อเป็นตาใจดีเว้าม่วน
ทั้งหายทั้งใจดีล่ะ
เนาะ
เออ
โอ้คุณยายก็เป็นตาคนใจดี
คนซื้อร้อยหนึ่งก็แถมไปอีกถุง
<laughs> คือร้อยหนึ่งก็แถมไปโอ้ยนั่นเพิ่นถ่ากินข้าวเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ไปลูกไปไป ถ่ายกินข้าวอยู่สุรินทร์พุ่นบ่
อยู่นี่ครับมาเฮ็ดงานนะครับ มาเฮ็ดงาน
มองใดมองใด
เฮ็ดงานอยู่บ้านแคนใหญ่นี่ครับเฮ็ดเรือนให้เพิ่น
แค่นใหญ่
อืมยายโสยายสามนี่ไหมครับ บ้านแคนใหญ่นี่ไหมครับขี้กิ่งนี่ไหมครับ
บ้านแค่นใหญ่ขี้กิ่งบ่เออมากะแวบ้านยายก็ได้เด้อ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมมาอยู่พามผมผ่านดุ
เออมาเด้อล่ะมา
ผ่านดุผ่านดุครับ
มาอุดหนุนกับข้าวล่ะมาเที่ยวมานี่ก็ได้ลูก
ครับครับขอบคุณครับ
เออบ้านเอพ่อใหญ่ล้อมบ้านเลขที่เจ็ดหนึ่ง
อืม ครับ
พ่อใหญ่ล้อมอ่อนกิ้ม
โอ้รอ
ซอยนี่เด้อซอยนี่เด้อ
โอ้หัวในคุณแม่วาสนาสามแปดเดี๋ยว ออกบ่ออกบ่ว่ากันครับ
<laughs>
แต่ผมมักอยู่แล้วครับ ผมมักผมมักผมคนมัก
สามแปด
เนาะโอ้หมานหมานนำกันเด้องวดนี้